มาหยิบศพมาหยิบศพหยิบศพหยิบศพ
ไปหยิบศพไปหยิบศพไปหยิบศพ
ศพหน่อยพี่หยิบศพคนละศพหน่อยพี่
หมอจอดเนี่ย
เดี๋ยวถ้าศพเหลือเดี๋ยวปืนถือให้พี่
ศพมันนี่ศพมันเหลือเนี่ยไอ้เหี้ยศพไอ้ขยะเนี่ย
ไอ้ศพเหลือนะศพเหลือนะศพเหลือนะใครยังไม่ได้อุ้มมาเอาศพหน่อยเหลือสองศพ
ผมผมมีแล้วนะลุงผม
ใครได้เราศพหน่อยดิ
เร็ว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 มันจะเปิดอีพีไม่ได้
อยู่อยู่ในนั้นแหละ
ได้ยังครบยังครบยังครบยัง
มีตัวเสื้อม่วงอีก
หารถหน่อยหารถหน่อย
เฮ้ยใครยังไม่ได้ศพมาเอาศพ
ศพหนึ่ง
เฮ้ย
เหลือสิเพราะว่าคนเรามันน้อย
มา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 ห่อห่อห่อ
คนเราไม่มาสองคน
พี่ใครอ่ะเมื่อกี้มามามาห่อได้ไหมน่ะ
ไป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 เลยแยกเลยแยกเลยแยกเลยไป
เป็นไรเป็นใจหมดแล้ว
ไปเป็นใจหมดแล้วเป็นใจหมดแล้ว
ตำรวจมาแล้ว
แต่ผมนึงเลยผมนึง
อยู่ไหนหน่วยมาแล้ว
ผมโดนชน
เฮ้ยปืนปืน
เฮ้ยรับกูหน่อยรับกูหน่อยเฮียรถกูบักรับกูหน่อยใครคนนึงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจอดดิจอดดิเฮ้ยจอดดิจอดดิรับหน่อย
ชนอีกแล้ว
รถอยู่หน้ารถอยู่หน้าเฮ้ยกูขึ้นไม่ได้กูขึ้นไม่ได้กูขึ้นโอ้สอเอ้ย
ตำรวจตำรวจได้ไหมห้าสองประมาณห้า
เลยไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ยระวังสไปซ์ไอ้ตำรวจ
มันล็อก
เหลือเหลือศพหนึ่งไม่มีใครเอาเหรอ
รถอยู่หน้ารถอยู่หน้ารถอยู่หน้า
ไปเลย
หน้า
โอเคพี่โอเค
ไปเลย
เนี่ยเนี่ยรถกู
พี่ตีผมว่าพี่ถือห่อเปมันเอาไปด้วยก็ดีนะเฮีย
ตบมาแล้ว
อย่าลืม
ตบแล้ว
เจผมก็ห่อเหมือนกันพี่
คนเรามันขาดสองอย่าลืมดิ
คนเราไม่ขาดสอง
ผมผมตกลงแล้วถ้าเรามันจับได้เลยเหรอ
มันมันเป็นอย่างนั้นแหละผมก็โดนพี่
เฮ้ยมึงระวังนะมันเด้งศพนะเว้ยมันเลยทำให้เราหลุดนะมึงแจ้งมึงแจ้งแอดมินเลยมันเด้งศพอ่ะมึงบอกเลยมึงแจ้งไปเลย
เวลาอย่างนั้นอยู่เฉยๆเลยว่าทำอะไรเล่าถ้ามีเสียงนิ่ง
ใช่มึงไม่ต้องวิ่งเลย
การผมจะเอาศพออกแม่ง
เฮ้ยตอนนี้มึงไปเล่นเขากันเยอะมากเลยนะเว้ยมึงมึงไปโคเคนเยอะกันมากเลยนะ
หน้าโฮมโปรสอง
มึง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 กลับมึงกลับไปทางเขาผีด้านขวามึงขึ้นเลาะเขาไปอ้อมแล้วก็อ้อมตรงไปยาวๆเลย
ผมว่าตอนนี้เราแบบอุ้มกันไปด้วยช่วยกันยิงกันได้
ใช่ช่วยกันยิงได้ช่วยกันยิงได้เนี่ยเขาโคเคนมึงตั้งคุกห้าคนอยู่ข้างบนอย่างเงี้ย
กระจายกันเยอะนะเว้ยมึงจำได้ป่ะตอนที่แม่งอุ้มอ่ะมึงเห็นใช่ป่ะ
ใช่ใช่
เออมึงอุ้มมาเล่นรวมกระจุกแล้วลุมยิงตำรวจเอานะมึงจำได้นะ
ผมอีกอย่างหนึ่งผมขอแบบเจอญาติมันต้องพูดแบบสู้สู้กับไอ้คนที่เจอตอน
เออมึงมายิงมันเลย
ใช่ต้องเอาต้องเอาญาติมันก่อนพี่ตำรวจค่อยว่ากันพี่
ไม่ก็โคเคนอานาวิลล่ามาโคเคน
เอาตัวรอดเยอะๆนะเว้ยไม่ไหวขับลงน้ำได้นะที่นี่ลงน้ำได้นะไม่ใช่รายการแข่งนะเว้ยลงน้ำได้นะไม่ใช่อีสปอร์ตนะ
ลงน้ำต้องเขาใครบอกผมปล่อยศพเมื่อวาน
ไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้องอุ้มได้เลยดำน้ำหายไปเลย
โอเคครับลงได้
มึงเอาไปปล่อยไอ้สุพัฒน์บอกไงมึงเอาไปปล่อยเอง
ได้ได้ครับ
ยัง
ทำไมต้องมีแทรกของเรา
แต่ยังพี่ไม่เป็นไร
ตอนนี้เราอุ้มมันทุกคนใช่ป่ะถ้ามึงออกมาจากคุกแล้วมึงมึงไป standby ที่บ้านเลยนะ
เยอะ
มีคนอุ้มกันเยอะนะไอ้เหี้ยใครกำลังขึ้นเขาโอเคมัน
เจอญาติตะโกนดังๆเลยนะพี่
ครับลุง
ญาติญาติญาติมันอยู่ตีทางขึ้นเขาเคนพี่นี่มันอยู่ ขึ้นเลย
เขาอยู่ทางคนเนี่ยเขาอยู่ทางขึ้น
ต้องให้กลุ่มใหญ่รวมไว้ก่อนแล้วให้เพื่อนลากมา
เป็นโคเคนเลยกลุ่มใหญ่เป็นโคเคนฟังกูกลุ่มใหญ่มึงคือโคเคนไปเลย มึงคอยช่วยเพื่อนมึงโคเคนอะเจอญาติมึงลุมไล่เลยอย่ากลัวไอ้สัตว์
เหลือสองคนเองรอดเลย
เล่นอย่ากลัวไอ้เหี้ย
ต้องเล่นอย่างนั้นดิ อย่าหนีมันอ่ะ
มึงชนมันไปดิ ไอ้เหี้ยตัวไหนที่ขับหนีนะไอ้สัตว์แล้วแล้วลองนะมึงจบไปเลย
กลับบ้านบอกนะ
เก่งไม่อยู่
วันนี้ไม่เก่งไม่อยู่เนี่ย
เวลาเท่าไหร่เออเท่าไหร่
อนุญาตแล้ววะ
ประมาณห้าสอง หน่อย
มันมันมีเฟอร์เฟอร์ที่รอดอ่ะ
ใช่เฟอร์ครับแล้วก็รถรถไฟฟ้าดำเฉยๆผมว่า
ในเมืองมีทั้งตำรวจทั้งงอนะไม่ต้อง
ที่บ้านใครเล่นบ้านครับยากัน
พี่พี่มาตีบ้านเดิมมาได้ป่ะพี่
ไม่มีใคร
ได้ล็อกประตู
ไม่มีใครเล่นบ้านไม่มีใครเล่นบ้านตอนนี้อุ้มกันหมด
โอเคนะ
ตินมีอาการไหมในบ้าน
สำคัญพี่ผมลาก
ลุมยิงได้เลยตำรวจอะชิว
คนละเม็ด
มึงเจอมันมึงสวนด้วยนะเว้ยไม่ใช่หนีอย่างเดียวนะมึงยิงมันด้วยนะ
แล้วถ้ามันกินยากันแบบพี่ตี ยิงยิงสู้ไหม
มึงจะเอ้าตำรวจมันจะกินยากันได้มันอยู่ในรถน่ะคุณเนี่ยกูเจอญาติมันเนี่ย
มาตินขอยากันหน่อยมาติน แปดแปดสี่
อยู่ไหน
ไอ้แซดอยู่
แปดสี่แปด
ช่วยยิงหน่อยนะโคเคน
แปดสิบแปด
นี่ช่วยยิงตำรวจ
เข้าบ้านบอกนะจะขึ้นไปขับยากันเรื่อย
ติดรถติด
รถติดไหนพี่
มีอาการแล้วบอกจะลงไปเอา
ข้างหลัง
ช่วยช่วยหาเพื่อนหน่อยหาเพื่อนหน่อย
แก๊งใครวะ
เฮ้ยมีมาตินนะมีมาตินอยู่ที่บ้านนะมีมาตินอยู่ที่บ้านนะ
ฟังฟังฟังพี่เอเลสมันใส่ชุดสีน้ำเงินนะมันกำลังขับขึ้นไปบนเขาเขาค่ายทหารนะมันไล่ยิงนะมึงมึงพยายามไอ้นี่พูดกับมันไหม
ใช่ใช่
ทันนะ
มั่วนะมั่วนะ
ตำรวจดิ
ยิงหน่อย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 ยิงให้เพื่อนหาตู้ซ่อมให้หน่อยพี่
มาตินมา standby หน้าบ้านยังบอกพี่หน่อย
พี่อยู่แล้วค่ะพี่
ไอ้หนังผมตกรถนะ ลูกซองสาม
ตกรถเพราะอะไรอ่ะ
มันตกรถ
ชวนให้อยู่ผมชวนให้อยู่ผมชวนให้อยู่
อย่านิ่งดิเวลาตำรวจมาอย่านิ่ง อย่านิ่งอย่านิ่ง ห้ามนิ่งเลยถ้านิ่งอ่ะล่วง
โอเคช่วยเพื่อนหน่อยเฮ้ย
เลยถ้าล่วง
มันตื่นมันตื่นมันตื่นโคเคนเยอะนึง
ล่วงนะ
ข้ามไหมล่ะพี่มามาอุ้มได้นะพี่
ใต้เนี่ยมันมืออยู่เนี่ยใต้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 ขึ้นเข้ามา
ไอเดวิลโดนจับว่าคำรอมาตัวนี้
จับไปแล้วคนนึงเจ๊ตื่นแล้วนะมันเหม่อนะมันเหม่ออยู่นะ บี จี ซี อ่ะ
ฆ่ามันได้นะใครอ่ะ
ไม่ได้
โดนจับ
ไปพี่เราถือศพมันเลยตำรวจ
ตัวเองด้วยนะ ยากันให้อยู่
จอดนิ่งเลยตอนตำรวจขึ้นมาไอ้เหี้ยโดนยิงตกดิ
จะรู้ไล่หาเคสแล้ว
พี่มาตินออกมา
เราเวลาปุ๊บไปช่วยกัน
เดวิลทำไมเดวิลกับชิโร่มันโดนอุ้มสองเคสวะ โดนจับ
ผมวันนี้ครับพี่มันบอกว่ามันล่วงรถแหละพี่ ล่วง
แจ้ง report ไปยังไง
พี่บังนึงพี่บังนึงตัวอยู่เลยนะบา
โอเคสามคันแล้วผมอยู่ เอาเดวิลไปด้วยอ่ะเอาเดวิลไปตามหา
แม่ไรชิโร่เกมได้ไงอ่ะ
เมื่อวานมันก็ตกตก
ผมเด้งตกรถครับอุ้มอยู่แล้วมันก็เด้งลงเขาก็จับเลย
ใช่เหมือนผมเลยพี่ตอนผม
ใช่มันเด้งเหมือนกันกูก็เด้งเหมือนกันมันเหมือนมันเด้งศพป่ะ
มีมี overlay ไหมล่ะ
อยู่ก็ตกไปเลยครับ
นายกว่ายังไง
แม่ผมกำลัง ticket อยู่ครับ
แต่เมื่อวาน BBC มันเด้งสดตำรวจไปเทคสอง
ตอนนี้ report พอดีไม่ต้อง
ใช่เมื่อวานนี้มันได้ take สองนะ
ใช่เมื่อวานตอนอันนี้มันก็ได้ take สองนะ
เขาเป็นไงเขาบอก
ผมไม่ได้ลุงมันบอกว่ามันไม่ได้คือที่ตำรวจทำ
อะไรนะชิโร่
บอกว่าเราอะเป็นคนทำไม่ได้ตั้งใจทำเลยก็จับผมเลย
บอกให้ดูเหตุการณ์ตรงนี้ให้เขาให้ตัดคลิปให้เขาดู
เพื่อนตกก่อนเพื่อนตกก่อนชวนชวน
ผมอุ้มแล้วผมแค้นนะครับ
เข้ามาดิเข้ามาต่อเลย ticket ticket ต่อ
story report ห้อง story
ใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วได้แจ้งห้อง story report ไหม
แจ้งเลยแจ้งเลย story report
พอพี่อยู่กับอยู่กับพี่หนึ่งลำนะแล้วตำรวจสองคันนะ
เอาไป
พอหนึ่งลำตำรวจสองคัน
ที่ไหนพี่ตีที่ไหน
พีจีอย่ามา อย่ามาอย่ามา
ต้องต้องแบบเขาเรียกอะไรต้องตั้งกลุ่มเลยครับแล้วให้พี่ตีขับผ่านนี่ตำรวจอยู่คนละมิตรอะให้ตลอดแต่ตำรวจอะไรก็
ตำรวจไม่ได้นะไม่ใช่ฟรีดอมนะ
ไล่บัมกูตกเขาเหี้ย เริ่มเกมเยอะแล้วนะเพื่อนฮัลโหล ใจเย็นนะเกมเยอะแล้วนะอย่าติดเล่นนะเอาตึงๆหน่อยนะตั้งใจนะเด็ก
เลยพี่
ๆตั้งใจหน่อยนะ
หอหนึ่งลำตำรวจสามคันพอหนึ่งลำตำรวจสามคัน
รถหดโหดตรงโกงอะไรเงี้ย
ดี จีเขาดีจีเขาดีจีเขาดีจีพี่ไหวพี่ไหวพี่ไหว
บ้าบ้าเสาร์อาทิตย์เลย
เฮ้ยหาเอ้ยถ้าว่างอ่ะตัวหลุดอ่ะพวกคุกเก่ารีบกลับมาช่วยเพื่อนแล้วก็ไอ้นี่หน่อยนะ ออกมาได้ไหมชิโร่ ชิโร่
พี่จิโร่เขากำลังคุยกันเรื่องนายก
เฮ้ยแก๊งนึงไอ้แก๊งนึงมันอุ้มอยู่นะ
มีมีใคร
ไหวอยู่พี่
ให้ช่วยไหมตอบอ่ะ
ขับไปเรื่อย
ของเราใครแหกคุกแหก
มีเป้าเจียว
ๆเลยพี่มันจะมีคนแหกอยู่แล้วในคุกอะ
ตั้งเลนไว้
จ้างห้าพันอ่ะ
ว่าว่าใครรับอยู่
อ่ามีญาติอยู่หน้าบ้านหน้าบ้านเรา
โอเคใครโดนไล่อยู่ฝั่งไหน
เขาเข้าได้ไหมครับบ้านเราเข้าได้
เข้าได้เข้าได้
ครับ
ไหนอ่ะ แต่มันไม่มีศพแล้วเหรอ
เคสที่บ้านเยอะแล้วนะรีบออก
รีบออกทำอะไรเสร็จรีบออกที่บ้านอ่ะ
เซ็ตคุกมายังอ่ะพี่ตัวหลุดมันเริ่มไล่เคสแล้วนะ
เอาโล่งปะอยากไปอยาก
เอล จี อาร์ เป็นบ้านใครอ่ะบ้าน เอล จี อาร์
ต้องรีบกระทืบมันก่อนนะมันจะได้หมด
คุกตอนนี้ติดคุกเลยเดวิลกับชิโร่
บ้านเรานะอยู่ปั๊มหน้าบ้านเรานะตำรวจหนึ่งคัน
เสาร์อาทิตย์มีอยู่ด้วยนะแล้วบ้าน แอล จี อาร์ ก็มีอุ้มอ่ะบ้านบ้านใครวะบ้าน แอล จี อาร์ ตอนนี้
ตำรวจตรงไหนก็พูดให้เพื่อนรู้เลยจะ
ตำรวจมาแถวสองแร้านเสื้อผ้า
ดีจีไม่ต้องมานะมีตำรวจเยอะเลย
ไม่เกมเนี่ยขอยี่สิบเคสให้จบจบเลย
เสื้อผ้าที่แบบมึงบนปะ
ใกล้ๆบ้านเราพี่ญาติสองตำรวจ มามามาเติมหน่อยบ้างมีว่างอ่ะ
ไปเติมนะ
จบนี่ผมเลิกเล่นแล้วนะ
ให้ทหาร
ไม่เล่นแล้วนะ
อะไรนะ
ญาติสองตำรวจ
จบนี่ผมไม่เล่นแล้วนะไม่มีแล้ว
อ๋อ
มันล่วง
มันจะเข้าบ้านหน้ารู้เสียงแต่ง
ไม่เป็นไรเนาะ
ญาติสองตำรวจ
มาแค่นี้ก็ดีแล้ว
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยอย่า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 กินเยอะพี่
เออถ้ามึงอยากเล่นมึงก็บอก
บ้านรับหน่อยบ้านรับหน่อยนะผมหน่อยนะบ้าน
ร้านร้านร้านค้าริมเลมีเพื่อนมันนะครับเป็นแลมโบนะแลมโบนะมันรอดักนะ
ยิงหน่อยยิงหน่อยพี่
แม็กลาเรนหรือแลมโบไม่รู้นะจะเป็นเป็นเป็นมัน
นี่บอกว่าแพ้
เหี้ยเบียดอยู่นั่นน่ะ
เพื่อใครอุ้มอ่ะพี่รถฟ้า
คุณโดนพี่ยังคงโดนฮออยู่เสมอนะครับน้องชาย
ดึงไว้ตี
แล้วพี่ก็ยางแตกแล้วด้วย
โอเคหนอพี่
อ่ากระดาษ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 
เราให้พี่ตีแม่เข้าบ้านซ่อมไหมแล้วเราแล้วเราก็ช่วยยิงกันก่อนซ่อมได้แล้วก็
เคสบ้านก็ออกอยู่แล้วก็ให้อาติเข้า
ไม่ตีรอบ
ใช่เคบ้านออกตีเข้าตีเข้ามาบ้าน
บ้านมาสองคัน
พี่ตีถ้าพี่ตียังเล่นได้อยู่พี่ก็ยื้อไปก่อนก็ได้
ไม่ชิโรมายังชิโร
กำลังแห่ครับลุงที่ผมไป
ญาติสองคัน
ไอ้เหี้ยมันต้องการคนไว้น้อง
แล้วคนที่เดวิลอ่ะเดวิลอ่ะ
พี่ชิโร่กำลังออกนะพี่
เอางี้พี่ตีเข้าลงรถซ่อมแล้วล็อกประตู
ตำรวจสี่คันห้าคันหกคัน
พี่ทิมเข้าลงรถซ่อมไอ้เพื่อนล็อกปิดประตู
วัดอะวัดอะพี่
ยอดโคเคนตำรวจ
พี่กระโดดเข้าไปเพื่อปิดประตู
ตอนนี้หลังพี่ไม่มีตำรวจแล้วหลังพี่ไม่มีตำรวจแล้วมีแต่ฮอ
พี่เข้ามา
เข้ามาก็ไปซ่อมก็ไปซ่อม
ตำรวจดิเฮ้ย
ใครใครดูตามสามพันยากเหรอ
บ้านหน้าบ้านตำรวจ
อยู่บ้านยังไม่คันนึงนะ
ใครตกใครโดน
ตำรวจไปเปิดบ้านแล้วมาติ้นมาตำรวจมาอยู่ในบ้านแล้ว
บ้านสองคันผมโดนสองยางต้องเข้าบ้านนะ
รีบออกแล้วให้เพื่อนเข้า คนที่ออกมาจากคุกกันรีบไปคบเพื่อนที่บ้าน เล่นที่บ้าน
มันมันอยู่หน้าบ้านอ่ะเล่นยากมากอ่ะ
โดนแล้วเนี่ย
บ้านหนึ่งคันอยู่ในบ้านหนึ่งคันมาติ้นมาอยู่ในบ้านหนึ่งคัน
ผมยังเคลียร์ไม่ได้พี่เพราะข้างนอกมันก็มีนะ
แม่กันกูที่สวย
เราแม่งมาเล่นฟรีจัดเลยอยากช่วยมาก
ขโมยปะเรา
เพื่อนมาเล่นฟรีนะ
อะไรไม่เป็นไรพี่
ได้บ้านนะตำรวจได้บ้านนะ
อะไรก็ได้มาตินเท่าไหร่
ยื้อไปพี่ยื้อไปตีกับตอนรอ ถึงบ้านเราเลยอ่ะต้อง
หน้าบ้านผมแจกสีนะมือว่างมาช่วยพี่ตี
มึงไม่ไหวมึงโดดน้ำดำน้ำสู้ไป
โทนี่โทนี่
ส่งเวลาให้
ของหน้าบ้านมีของหน้าบ้าน
ไปอุ้มในเมืองแล้ววะ
พี่โอพี่โอ
พี่แล้วใคร
มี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 ตำรวจ
แบบบอกว่าถ้ามีตำรวจไงเราจะวิ่งมาทำไม
เอ้ยใครเล่าหมาวะ
เวลาตัวหลุดแต่ชิโร่
พิงไม่ได้แหกตาดูแล้วกูก็โดนเหมือนกันเนี่ยไอ้ซ่า
ไปจัดการตัวที่มันช่วย
ไอ้เหี้ย
ไอ้นี่กูสามล้อแล้วเนี่ย
กูสี่โลเลยสัตว์
ลากกันทำไมก็โดนคนเดียวดิวะ
ใจเย็นพี่ใจเย็นไม่พี่ตีเขาบอกว่าเขาจะเข้าบ้านนะ
ชิว
มันมีญาติมาหน้าบ้านเนี่ยเฮ้ย
มันอยู่หน้าบ้านเนี่ยผมเล่นกับมันอยู่เนี่ย
มันไม่มีใครมาพี่
ชิโร่ออกมายังชิโร่
ไป
ชิโร่
ลุงกลางไปครับ
ไอสัตว์
ต้องเรียกพี่ชิโร่แล้วพี่ชิโร่เป็นคนเก็บตัวหลุดมันพี่
ชิเร็ว
ไม่มึงต้องไปเล่นที่บ้านมึงต้องไปเล่นที่บ้านเก็บตัวหลุดมันเสียเวลามึงมาคบเพื่อนบ้านที่บ้านดีกว่าแล้วก็ไล่เก็บตัวหลุดมันที่บ้านน่ะหน้าบ้านน่ะเล่นเหมือนเดิมดิ
ตามมามาหน้าบ้านเลยตัวหลุดมันตัวหลุดมันอยู่เนี่ยจะอยู่กูตำรวจมาหมดอะยื้อโคตรนานหนึ่งที่แตกสี่ยามกูยื้ออย่างนานอะยังไม่โดนอะ
เก่งมากพี่เก่งมาก
ไอ้ยี่ตำรวจเจ็ดแปดคันน่ะไอ้สัตว์ยามอีกสองสามคันน่ะ
ยื้อไปเลยตั้งสองชั่วโมง
ยากกี่คันเนี่ย
ยามเป็นสามคันยามเป็นสามคันเออ
ไปดูเป็นตัวอย่างเนี่ย
ยังรอดอยู่กูยังรอดอยู่นะกูไม่
เออ
สวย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 
กูลงกูลงกูลงแล้วกูลงแล้ว
สวย
ขออีกห้าทีขออีกห้า
ผมอยากให้ชีวิตสุดท้ายพี่ตีอยู่ในน้ำ
อัฟฟี่รีบออกมาช่วยเพื่อนด้วย
แต่แต่คือคนอยากคุย
เกมแล้วนะเกมแน่
ไปมาเลยพ่อวะ
เกมตรงไหนจ๊ะ
บ้านเราเขาว่า
ถ้าเออถ้าเออหมดนี่ก็ยังจบอยู่พี่
ผมอยู่รอน้ำ
เขาบ้านเรานะตำรวจ
ติ๊กต็อกมีแก๊งไหนวะแก๊งเราปะเนี่ย
โซนเขาบ้านเราออกไม่หมดนะ
บนติ๊กต็อกมีแก๊งเราปะ
แก๊งอื่นอุ้มด้วย
เป็นอื่นก็มีพี่
แม่งมีสองเคส
ผมว่าซอยเลยผมว่ามันมันไม่กล้ายิงมั่วหรอก
เป็นยังไงโอเคนะ
ไอ้ติ๊กต็อกอย่างลึกเลยไปแล้ว
เป็นมีฮอแดงมั้งนี่
ออดเดินโดนแล้วออดไป
แล้วอย่างนี้ผมทำไงผมแก๊สอ่ะ
โอเคไม่มีครับพี่
แจ้งดิแจ้ง story ดิ
พี่ออนแจ้งได้ไม่ผมผมนั่งขับพี่เนิร์ดกับพี่แกแล้วพี่เนิร์ดไปแล้ว
เฮ้ยเหมือนมีญาติมันกำลังขึ้นยอด
ทำไมมึงไม่นั่งคนเดียวอ้อนทำไมมึงชอบนั่งสองตลอดเลยวะ
พี่เนิร์ดเขาไม่มีรถเลย
พี่พี่เนิร์ดไม่บอกว่าเพื่อนแก่ไม่ได้รอตีสอง
ไม่รู้ผมขับแล้วกีแล้วเราบัวบออยู่ผมก็เลยขับต่อ
เขาล็อกลงด้วยเพื่อนมันเสีย
ไอ้เหี้ยตำรวจแม่งลงมาเข้า
ไอ้เต๋มึงออกจากคุกมาแล้วรีบมึงมาคุมแก๊งดิมึงรีบมาคุมแก๊งดิมั่วจัดเลยตอนเนี้ยมั่วมากเลย
ใครโดนอะไรเรียก
กูไม่น่ากูไม่น่าอุ้มเลยไอ้สัตว์
ญาติมาเขาโอเคนะเป็นแลมโบ
เฮ้ยใครว่างอุ้มแทนกูบ้านเดี๋ยวกูไปคุมบ้านให้ใครอยู่ใครใครอยู่บ้าน บ้านเยอะไหม
อย่าทักพี่เขาบอกมาจากคุก
เดวิลอ่ะเดวิลออกมาหนีแล้วเดวิลไปอุ้มเนี่ย
ใครจะใครเกี่ยงอุ้มบ้างวะไอ้เหี้ยกูถามหน่อยดิทุกคนเหนื่อยหมดนะเว้ย ไอ้เหี้ยเดวิลมึงตอบกูได้ตัด
ครับลุง
มึงทำไร
ผมเพิ่งกลับมาบ้านครับลุง
แล้วมึงจะอุ้มไหม
ได้ครับได้ครับได้ครับ ลุงอยู่ไหนครับลุง
พยายามอุ้มมัน
กำลังไปมึงรออยู่นั่นแหละ
เป็นใหม่มามันก็ดีช่วยยื้อช่วย
กลับบ้านออกคุกกลับบ้านเลยนะ
มึงเตรียมรถไปเลยมึงเติมน้ำมันคาบยารอเลย สองต้อมอ่ะ ไม่ใช่กูให้เคสมึงไปแล้วมึงอุ้มห้านาทีเกมนะไอ้สัตว์
อุ้ยเชี่ยในเมืองตำรวจเต็มอุ้ยอุ้ยตกตัวขับขับตามเมือง
จุ๊กจุ๊กจุ๊กเฮียจุ๊กเฮีย
ไม่มึงไล่ใครไม่รู้ไอ้เหี้ยชุดใหญ่เลย
แถวไหนโดนไล่แบบไหน
ขับกลางเมืองขับกลางเมือง
ขับปืนอยู่ไล่ผม
ใครไล่ครับใครไล่
ตอรอตอรอมีฮอด้วยนะอย่ามานะอย่าเกิดนะ
เขาไปมาเฮียเชื่อผม แบบไกลอ่ะทิ้งไกลเลย
ไล่ใครไม่รู้
จอกเส้นไหนอะเขากำลังจอกเส้นไหน
ไอ้รีซอร์ได้ศพยัง
เราใครแหกได้ได้ได้แล้วครับพี่
เวทเหมือนมีญาตินะ
พี่เราต้องจ่ายราย
ตามนะมึงโดนล่าไล่ญาติ
ตำรวจอยู่ใต้ตีนเขาโอเคนะ
ไม่ตอนนี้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 ต้องรอลุงเขามือว่างก่อนพี่ ไอ้พวกญาติ
ที่โค้งให้พัดพัดโดนบอกพี่นะ
ได้ได้เดี๋ยวไปฝั่ง
ขับเขาไปบนบ้านเลยแล้วก็เรียกไอ้ชิโร่หรืออะไรก็ได้มาเอาอ่ะ มันก็ไม่ตามเรา
ให้กับตำรวจนะพี่
ใครใครแย่เรียก
สองยี่สิบเลย
อ่าค่ายทหารโดนตำรวจเยอะ
เฮ้ยกูโดนญาติไล่นะออกมารับกูตรงค่ายทหารหน่อยค่ายทหารทำไมค่ายทหาร
ไปตรงไหนเบส
เดวิล
ตรงกับ
ที่อยู่ฝั่งไกลไหมครับไอรี่
มามาสบายค่ายทหารหน่อยเดวิลมารับหน่อยกูยางแตกตกน้ำไอ้เหี้ย ตกน้ำกูตกน้ำกูตกน้
อ่านได้ลุงเรื่องตำรวจช่วยดิ
ไปรีบไปรีบไป
ำมาได้ป่ะชิโร่
กำลังไปครับลุง
ตรงค่ายสะพานค่ายทหารเลย
ครับครับ
อยู่อยู่ทางดินน่ะอยู่ทางดินน่ะอยู่เส้นในอ่ะ
เรือมาเรือ
ต้องรีบมานะ อยู่อยู่ข้างในค่ายทหารนะอยู่อยู่ตรงข้างในสะพานสะพานค่ายนะ มามามากูรอญาติให้มามามา อยู่ตรงสะพานเลยสะพานเลยสะพานเลย
พี่เชื่อผม
สะพานค่ายทหารชิโร่ มึงอยู่บ้านไม่ใช่หรอ
อยู่ตรงสะพานเนี่ยครับ
เนี่ยกูออกมาตรงบ้านหน้าสะพานแล้วกำลังไปบ้านทางบ้านเนี่ย
โอเคโอเค
เฮ้ยทำอะไรกันวะไอ้เหี้ย อยู่ตรงปั๊มแล้วชิโร่ อยู่บ้านจริงไหมเนี่ย
กูเอาวัวแป๊บนึงกำลังออกจากคุกลุง
เฮ้ยแถวเขาบ้าน
ตำรวจจ่อบ้าน
ตีเราด้วย
ยัง
ชิโร่กูยังไม่เห็นมึงเลย ชิโร่
ลุงกำลังไปทางพี่
ตำรวจไม่จ่อบ้านแล้วนะ
ไปช่วยด้วยดิ
โว้ยเอ้ยไม่ทันแล้วไอ้เหี้ยชิโร่สุดยอดว่ะน้อง กูอยู่บนเขาบ้านแล้วไอ้เหี้ย
ผมช่วยอยู่หน้าบ้าน
เร็วหน่อยเร็วหน่อย
ไม่ตอนแรกกูให้มึงมาสะพานค่ายทหารน่ะ กูให้มึงมาสะพานค่ายทหารนะเว้ยชิโร่
ไม่เมื่อกี้ผมไปตรงถนนดินเราไม่เจอลุงลุงแม่ขับอีกจุดนึงนะครับโทษครับ
ห่วยไอ้เหี้ย
รถเกียร์เบรก เขารอดรถเปิดให้เขา
ลองรถนะครับ
ร้องดิเหี้ยร้องดิ
ร้องดิเหี้ยพวกมึงจะแพ้อะร้องดิร้องดิร้องดิ ร้องดิ
โดนนี้ห้าพันนะลุง ต้องใส่อีกห้าพัน
ไอ้เหี้ยชิโร่แม่งช้าจริงเว้ยคือกูอ่ะมาตรงคือแม่งมึงมึงไม่เจอกูได้ไงวะไอ้เหี้ยกูบอกว่าอยู่ตรงสะพานค่ายทหารกูขับมาบนสะพานกูยังไม่เจอเลยกูขับมาตรงปั๊มบ้านกูยังไม่เจอเลยมันอะไปไหนวะ ไอ้เหี้ยมันอะไปไหนวะ